จ๋า
จ๋า
ก็ หนูก่อนที่จะแข่งดวลเพลงชิงทุนนะคะ ก็ยังลากลำโพงไปเปิดหมวกอยู่เลยนะคะ ตามงานวัดแบบนี้เลยนะคะ เป็นบรรยากาศแบบนี้เลยแล้วเวลา เดินเดินตลาดใช่ไหมคะเราก็จะมีเวทีแบบนี้ ซึ่งเราก็เห็นนะคะศิลปินรุ่นพี่นะคะ หลายๆท่านเลยนะคะเขาก็ร้องเพลงบนเวทีนะคะแล้วก็มี
เพราะว่าบางทีอ่ะงานด่วนงานอะไร
แม่ยกมากมายเลยนะคะมานั่งดูเขาแบบนี้เลยนะคะแล้วก็มีพวงมาลัย หนูคิดไม่ถึงเลยค่ะว่าวันนี้หนูจะได้มีพ่อพ่อแม่แม่ที่รักในเสียงเพลงของหนูแล้วก็รักหนู มากมายขนาดนี้นะคะหนูขอบคุณจริงๆเลยนะคะที่รักกันขอบคุณมากๆเลยค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะหนูก็จะมีหนึ่งบทเพลงไว้เตือนตัวเองเสมอนะคะให้นึกถึงความ สิ่งที่เราพยายามมานะคะแล้วก็ในอนาคตด้วยที่เราต้องรักษามันไว้นะคะ แล้วฟังเลยค่ะชื่อบทเพลงว่าชั่วเจ็ดทีดีเจ็ดหนค่ะเป็นเพลงไว้เตือนตัวเองเสมอเลยนะคะเพลงความหมายดีๆ หนูลองมาทั้งงาน